สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 21 กรกฎาคมนะคะ พศ 2564 วันนี้วันพุธสีเขียว วันนี้วันพุธสีเขียวที่ 21 นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนในหน่วยที่ 8 ต่อจากเมื่อวานเรามาทักทายกันก่อนนะคะ สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อีกรอบนะคะ สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning children. Good morning teacher Ann ใช่ไหมคะ How are you today? I am good. I am great. I am wonderful. โอเคค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยที่ 8 My School วันแรกที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะก็คือเรื่องชื่อโรงเรียนนะคะ เมื่อวานบุคคลในโรงเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องห้องเรียนและสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะเด็กๆ วันนี้วันที่ 3 เราจะเรียนเรื่องนี้ห้องเรียนและสถานที่ต่างๆในโรงเรียนไล่กันไปเลยนะคะ โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนมารีพิทักษ์นะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนป่าตะเสงนะคะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนคาทอลิก ไม่ใช่ขอโทษค่ะ ไม่ใช่โรงเรียนคาทอลิก เป็นโรงเรียนที่มีนักบวชในศาสนาคริสต์คาทอลิกนะคะ มาดูแลนะคะ มีคุณพ่อบาทหลวง มีซิสเตอร์ เป็นผู้อำนวยการ เป็นผู้จัดการใช่ไหมคะทบทวนนี่ผู้บุคคลสำคัญเลย คุณพ่อของเรา คุณพ่อเอกชัยชินโคตรนะคะ ผู้จัดการนะคะ และมีซิสเตอร์บุญสมปิ่นสุวรรณเป็นผู้อำนวยการที่เราเรียนไปเมื่อวานใช่ไหมลูกครูประจำชั้นก็คือครูแอนนี่แหละ คนนี้คนนี้และก็มีคุณครูต่างๆหลายท่านเลยที่เป็นบุคลากรเป็นคุณครูที่คอยดูแลเด็กๆอยู่ในโรงเรียนของเราใช่ไหมคะทีนี้วันนี้ค่ะเด็กๆค่ะคุณครูก็จะมาสอนมาให้ความรู้กับเด็กในเรื่องห้องต่างๆในโรงเรียนของเราเริ่มจากใกล้ตัวเราเลย ห้องใครคะเนี่ยห้องใครเอ่ยห้องเรียนของเราใช่ไหมคะ ห้องอนุบาล 2/1 Kindergarten 2/1 Kindergarten 2/1 นะคะเอาใหม่นะ Kindergarten 2/1 อนุบาล2/1หรือปฐมวัยปีที่2/1นี่เห็นไหมห้องเราอันนี้ประตูทางเข้าพอเข้ามาก็จะเจอกระดานตรงนี้เห็นไหมโต๊ะครูแอนอันนี้ก็เป็นโต๊ะของเด็กๆเก้าอี้ของเด็กๆโต๊ะเรียนใช่ไหมคะข้างหลังก็จะมี มุมผลงานของเด็กๆแล้วก็จะมีสาระต่างๆเกี่ยวกับความรู้ที่เด็กควรรู้นะคะนี่เป็นห้องเรียนของเรา ห้องเรียน ที่มีไว้ เอามาให้เด็กๆมาโรงเรียนมาเรียนหนังสือนะคะอันนี้ทุกคนที่เป็นนักเรียนก็จะมีห้องเรียนต่างๆกันไปแต่นี่คือห้องของเราก็คือห้องอนุบาล 2/1 Kindergarten 2/1 yes ต่อไป ห้องที่2ที่คุณครูแอนจะให้เด็ก เรียนรู้ห้อง อาหารหรือโรงอาหารของเรา มีไว้ทำอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไว้สำหรับให้เด็กๆไปรับทานอาหารกันนะคะ ในห้องอาหารนี้ถ้าเราไปแล้วเราเสียงดังได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะห้องต่อไป ห้องขนมหรือโรงขนมนะคะอยู่ที่หอประชุมเซนต์โยเซฟนั่นเองใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ แม่ พนักงานก็จะเอาขนมมาวางเด็กๆก็จะต่อแถวไปซื้อขนมที่นี่แหละค่ะโรงขนมนะคะต่อไปห้องมินิมาร์ทห้องมินิมาร์ทเป็นห้องที่ขายอุปกรณ์การเรียนเช่นดินสอยางลบ ชุดนักเรียนสมุดดินสอที่เด็กๆ เอามาจากบ้านไม่พอใช้หรืออยากซื้อใหม่ที่ห้องมินิมาร์ทโรงเรียนเรามีจำหน่ายนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ใครรู้จักโรงเรียนของเราเข้ามาแล้วเจอเลยอยู่ติดตึกฟรานซิส อะไรคะ วัดค่ะวัดพระมารดานิจจานุเคราะห์นะคะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่มีวัดอยู่ในโรงเรียนหรือเรียกในศาสนาคริสต์คาทอลิกก็คือโบสถ์นะคะ ถ้าศาสนาพุทธเราก็เรียกว่าวัดนะคะ วัดเป็นที่ประกอบศาสนกิจนะคะ มีพระแม่มารียืนอยู่หน้าวัดเลยมีพระเยซูเจ้าเห็นไหมคะเข้าไปในวัดนี่เป็นบรรยากาศในวัดนะคะถ้าเปิดประตูหน้าต่างเข้าไปแล้วก็จะ แบบนี้นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เงียบสงบ คุณครูก็เลยไม่ค่อยจะพาเด็กๆไปใช่ไหมคะก็จะมีเป็นบางครั้งที่เรามีกิจกรรมเราก็จะเข้าไปทำพิธีเพราะที่นี่คือที่ศักดิ์สิทธิ์เราจะไม่ ไปนั่งกินขนมไปคุยกันถ้าเราเข้าไปในวัดเราจะเงียบแล้วก็ตั้งใจประกอบพิธีกรรมกับ คุณพ่อนะคะคุณพ่อผู้จัดการของเราเนี่ยแหละค่ะที่ครูแอนบอกว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสวัด มาดานิจานุเคราะห์ก็คือที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะวันอาทิตย์ก็จะมีการ มาทำพิธีทางศาสนาที่นี่ทุกวันอาทิตย์นะคะคุณครูแอนก็มาบ่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็เห็นไหมคะในวัดก็จะมีพระแม่มารีอยู่ตรงนี้นี่ท่านอยู่ตรงนี้นะคะ มีพระเยซูเจ้านี่พระเยซูเจ้าบนไม้กางเขน เด็กๆคะ คุณครูก็อยากจะเชิญชวนให้เด็กๆนะคะ ได้เข้าวัดทำบุญกันบ่อยๆนะคะ ต่อไป ตึกนี้อยู่ตรงกันข้ามกับวัดเราเลยก็คือตึกอาคารฟรังซิสนั่นเองนะคะข้างบนนี้ตึกนี้จะเป็น2ชั้น ข้างบนจะเป็นห้องประชุมสำหรับคุณครูนะคะ เวลามีประชุมคุณครูก็จะไปตึกนี้แหละค่ะลูก แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่แรกที่พวกเรามาก็คือจุดรับสมัครนักเรียน ห้องรับสมัครนักเรียนเด็กๆก็จะมาเขียนใบสมัครตรงนี้กับคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็มาชำระเงินตรงนี้ ห้องธุรการการเงิน ก็ยังเป็นห้องฝากเงินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนเราด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ เดินเด็กๆก็จะเดินเข้าไปตามจุดใช่ไหมคะ มีจุดคัดกรองอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บห้องต่อไปที่ต่อไปคือ พระรูปแม่พระองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนเรานะคะ ท่านจะยืนผายมือออกต้อนรับเด็กๆทุกคนใช่ไหมคะ เด็กมาถึงจุดนี้เด็กจะต้องทำยังไงคะ ยกมือไหว้ขอพรแม่พระ ก่อนกลับบ้านไหว้แม่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองพวกเรานะคะ เห็นไหมคะว่าแม่พระของเราท่านเหยียบงูเอาไว้ถ้าใครสังเกตนะคะ ก็คือ ท่านจะคอยปกป้องเราไม่ให้เราได้รับอันตรายนะคะลูก อย่าลืมนะคะ เข้ามาในโรงเรียนแล้วถ้าเด็กๆเปิดเทอมใช่ไหมคะเด็กต้องทำอะไรเมื่อเห็นแม่พระยกมือไหว้ นะคะ ต่อไป นี่ค่ะ บ้านพักคุณพ่อ ที่นี่คือบ้านพักคุณพ่อ สวยไหมคะ สวยบรรยากาศมันอยู่ต่างประเทศเลยเนาะ อันนี้เป็นบ้านพักคุณพ่อนะคะ จะอยู่หลังวัดพระมารดานิจานุเคราะห์และก็อยู่ตรงกันข้ามกับ ฐานแม่พระนะคะ องค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนเรานะคะ และตึกนี้ นั่นก็คือตึกมารีอาตึกของน้องอนุบาลและพี่ช่วงชั้นที่2นะคะ ตรงนี้เป็นหอประชุม ชื่อว่าหอประชุมเซนต์โยเซฟ มีทางเดินบริเวณทางเดินมาตึกหลุยใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นตึกมาริอาจะมีรูปกางเขนชัดเจนเลยชัดๆเลยมาริอานะคะ ห้องนี้ก็จะประกอบไปด้วยห้องตึกนี้จะมีห้องซิสเตอร์ผู้อำนวยการ ห้องน้องเตรียม ห้องน้องอนุบาล1แล้วก็ห้องเราห้องพี่อนุบาล3พี่ป.4 ป.5 ป.6 นะคะ อยู่ที่ตึกนี้นะคะ อีกตึกตรงกันข้ามก็จะเป็นตึกหลุยนิโคลัสนะคะ เป็นตึกหลุยนิโคลัสเป็นตึกของ พี่ป.1 ป.2 ป.3 นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไป ดูกันในคลิปที่ครูแอนส่งไปให้แล้วนะคะ Presentation มารีพิทักษ์ School นะคะ เด็กๆเปิดดูได้นะคะลูก ทีนี้วันนี้คุณครูขอทบทวน ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนิดนึงที่คุณครูแนะนำให้เด็กรู้จัก อันนี้เรียกว่าตึกมารีอา ต่อไปบ้านพักใครคะ บ้านพักคุณพ่อ บ้านพักซิสเตอร์ก็อยู่ตรงกันข้ามกับมารีอาเนาะ แต่คุณครูแอนไม่ได้เอามาให้เด็กๆดูแต่เด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะ ซิสเตอร์คุณพ่อพักอยู่ในโรงเรียนเลยนะคะ เพื่อคอยดูแลคุณครูแล้วก็ดูแลนักเรียนทุกคนนะคะ อันนี้เป็นพระแม่มารี อาคารฟรังซิส วัดพระมารดานิจานุเคราะห์นะคะ ห้องมินิมาร์ท โรงขนม โรงอาหารและห้องโรง ของเราก็คือ classroom ของเราก็คือ ห้องเรียนอนุบาล2/1นั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมวันนี้ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า 20 ในหนังสือเก่งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ย้อนกลับไปนิดนึง เขียนคำศัพท์ค่ะ สังเกตภาพอ่านคำศัพท์นะคะ แล้วเขียนตามรอยประคำที่หนึ่งค่ะ father พูดตามค่ะ father พ่อ mother แม่ brother พี่ชายน้องชาย sister พี่สาวน้องสาว uncle U N C L E uncle คุณลุง aunt คุณน้า family ครอบครัว อันนี้เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วเนาะ แต่ทีนี้เรายังทำงานตามกันไม่ทันไม่เป็นไร เราค่อยๆทำไปนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วพอเด็กๆเขียนตามเส้นประฝึกอ่านเด็กๆก็ระบายสีคุณพ่อคุณแม่ตัวเด็ก น้องของเด็กๆ คุณลุงคุณน้า แล้วก็ครอบครัวของเรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่เลยใช่ไหมคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนอะไรด้วย เขียนชื่อนะคะ และก็ ทบทวนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ เด็กๆขา วันนี้ ครูแอนก็ จบคลิปการสอนของหน่วยนี้เพียงเท่านี้นะคะ แต่วันนี้ครูแอนก็มีเรื่องฝากกับเด็กๆนะคะ ด้วยสถานการณ์ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้เป็นยังไงคะโควิด -19 รุนแรงมาก แล้วก็ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะ เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆได้ออกจากบ้านไปไหน เด็กๆอย่าลืมนะคะ สวมใส่แมสค่ะ สวมใส่แมสนะคะลูกทุกครั้งนะคะ แม้จะไปบ้านญาติที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็ต้องใส่แมสนะคะ และก็บอก เน้นย้ำเสมอเลยว่า จะต้องทำอะไรด้วยที่เมื่อเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วเราจะต้องทำอะไรคะนักเรียน ล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ไม่ต้องเยอะค่ะ ปิดมาปุ๊บ ล้างค่ะถูล้างมือให้สะอาดค่ะ พกติดตัวนะคะ มีแมสมีเจลแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องมีต้องพกต้องดูแลตัวเองนะคะ ให้ปลอดภัยนะคะ คุณครูขอภาวนาให้เด็กทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งความดีมาอวดครูแอนด้วย มีเด็กผู้หญิงส่งมาแล้วบางคน แต่ยังน้อยอยู่เลยเนี่ยครูแอนมีเด็กในห้องอยู่33คน แต่มีคนส่งครูแอนมาแค่ 7-8 คนครูแอนก็อยากเห็นเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็คิดถึงเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย